ยายน้อยพามาหาหมอศูนย์แพทย์พัฒนา โอ้ยไปเดี๋ยวไปกินข้าวกัน ไปไปอ่าไปไปเดี๋ยวพาไปกินข้าวหาหมอเสร็จแล้ว อร่อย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 อาเยี่ยมเออพาน้องหาหมอนะจูเน่หาหมอหายไวๆนะ อ่าหายไวๆหายไวๆหายไวๆนั่งอยู่ใกล้ร้านไอชาขายไอติมด้วยขายน้ำด้วย นี่คนเยอะนะวันเนี้ยเพราะว่า เพราะว่า
ไอ้ไก่ทอดครับผม
เที่ยงพอดีใช่ไหม สิบเอ็ดโมงครึ่งอ๋อสิบเอ็ดโมงครึ่งคนเลยเยอะ ศูนย์แพทย์ อ่าเดี๋ยวต้องไปส่งจูเน่เอก
อันไก่ครับผม
ว่ายังไงรู้ว่าไง
อันไก่ครับผม
อะไรยายไม่รู้เรื่องหนูพูดอะไร
อันไก่ครับ
โอ้ยข้าวผัดกุ้งหนูหอมจังน่ากินจังอ่ะยายน้อยจะกินมั่งนะ ของยายน้อยเป็น ผัดผักรวมมิตร อืม กับ
ไม่หวานเหรอคะ
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานแน่ๆเลย
มีมะ
มีสามรส
มี มีสับปะรดไหมคะ
ผัดปลามีมีสับปะรดด้วยผัดผัดรวมมิตรเออผัดเปรี้ยวหวานเนาะ ผัดปลาเห็นบอกว่าสามรสเขาพูดสามรส เออน่ากินน่ากินน่ากิน กินแล้ว